ของเจ้าพี่ธิเบตดูสิเนี่ยมั่นหมายไว้ตั้งแต่ยังเด็กเลยจนป่านนี้ก็ยังไม่แต่งสักทีคิดถึงคิดถึงเดี๋ยววันนี้นะจะมาบอกความรักความในใจให้กับเจ้าพี่ธิเบตได้รับรู้
เลย เอาคุณสมพงษ์อยู่ไหนครับหาผู้จัดการเลยคุณสมพงษ์
ป้องป้องเอ้ย
เสียงคุ้นๆพระองค์ท่าน
เฮ้ยสุมายาแน่เลย
ใช่พี่ค่ะ
มึงไปบอกเลยว่ากูให้กลับไปไม่ต้องเข้ามา
เฮ้ยจะบ้าเขาเป็นพระคุมารไปไล่เขาทำไมลูก
อย่าให้เข้ามาเป็นเด็กขาด
ได้
รู้เรื่องนะ
ผมฉันรู้เรื่องพี่ค่ะ
มึงจะเล่นกับพระหลวงอีกนานไหม
พระลมส่วนตัวเอาถวายบังคมองค์หญิง
เผื่อด้วยร้อนร้อน
ได้พี่ค่ะ
เจ้าพี่อยู่หรือเปล่าจ๊ะ
แล้วก็พระองค์ท่านมาหาใครนะ
มาหาเสด็จพี่ธิเบตจ้ะ
ว่าหาองค์ท่านทิเบตอ๋ออยู่พระยาไม่ได้ไปไหน
อยู่จริงเหรอ
อยู่องค์หญิงมีธุระอะไรพี่แต่พระองค์ท่านเขาสั่งไม่อยากให้องค์หญิงเนี่ยเข้าไป
ตายแล้วทำไมถึงไม่อยากให้เข้าไปเลยจ๊ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันพระยาเขาคงร้อนไม่อยากเจอใครแล้วมั้งพระยา
ยังไงก็ไม่ยอมถ้าอย่างนั้นนะไปบอกธิเบตราชาว่าสุมายามาขอเข้าเฝ้า ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ อะติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ไปบอกเลยจ้ะ
ได้พี่
ร้อน เร็วๆด้วย
เดี๋ยวหม่อมฉันจะไปบอกให้
ร้อนมาก
เดี๋ยวหม่อมฉันจะร้องนี้แล้วจะทำติ่งแน่อย่างองค์หญิงเลย
เดินไปด้วยนะ
ฮะ
เดินไปด้วย
ต้องเดินท่านี้ไปด้วย
เดินให้เข้าจังหวะจ้ะ
จะดีเหรอองค์หญิง
ดีไม่ดีเดี๋ยวก็รู้ ให้ดูเรื่องนะจ๊ะ
โปรดก่อนนะทิเบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้าติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
เฮ้ย
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ไป
เดี๋ยวแล้วติ๋งแน่ไปไหนแล้วพี่ครับ
ไอ้บ้องกูเพื่อนเล่นมึงเหรอไป
พวกท่านต้องทำติ๋งแน่ด้วยนะพี่ค่ะ
กูไม่ทำออกไป
มันเป็นเพลงของเขา
เนี่ยหัวขาดหรือไงวะออกไป ไล่กลับไป
ทำง่ายๆแค่นี้
กูทำมึงทะลึ่งขึ้นหน้าไม่เอา
ไม่ได้จะเรื่องมันเป็นสไตล์
กูไม่เสียภาพพจน์ไม่เอา
โอ้พวกคุณ
กูทำไม่ได้
บุญปลู
กูคนเรียบร้อย
จ้า โปรดก่อนองค์สุมายาทิเบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้าติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
แหม
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ไปบอกธิเบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้าอะติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ อะติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ เอาแค่พอน่ารักพอนะจ๊ะ
มันเล่นมันไม่ห่วงนางเอกเลย เสียภาพพจน์นางเอกหมด
เร็วๆคิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย
โปรดก่อนนะทิเบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้าติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
มึงทุเรศว่ะ
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ไป โอ้โหแล้วร้อนนะ
ติ๋งแน่ ติ๋งแน่
กูไม่ทำอ่ะ
ไปได้แล้วสอง
กูพระเอก
สามเที่ยวแล้วนางเอกเขาก็ทำ
ไอ้บ้องไปออกไปอ่ะ
ใครอยากเห็นน้องบิ๊กทำขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เย้ขอเสียงหน่อยครับ
เห็นไหม เขาก็อยาก